โอเค สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาให้ความรู้เคล็ดลับ การทำให้ลูกค้า แย่งกันเข้ามาหาเราเองนะครับ แย่งกันใช้คำว่าแย่งกันเลยดีกว่านะครับ ถ้าคนแบบว่าเบื่อ ถ้าคุณเป็นคนที่ว่าเบื่อที่ต้องไปนั่งไล่หาลูกค้า ต้องเดินทางออกจากบ้าน คุณรู้ไหมว่าผมไม่เคยออกจากบ้านมานานแล้วเนี่ยนะ อยู่ที่ออฟฟิศที่สตูดิโอของผมเนี่ยผมมีบ้านมีอาณาจักรอยู่ที่นี่เลย มีข้างล่างสุดก็มีเป็นอาณาจักรของผมเองนะครับที่บัณฑิตยูนิเวิร์สตั้ง กว้างกว้างขวางเลยนะคุณมาเยี่ยมได้นะครับ แล้วก็มี shop ของผมเองอยู่ข้างล่าง มีร้านกาแฟ มีอะไรอยู่ข้างล่างหมด ขึ้นมาบนคอนโดก็เป็นมีสองชั้นนะครับ ชั้นหนึ่งก็เป็นอาณาจักรออฟฟิศ อีกชั้นหนึ่งก็เป็นอีก เป็นอาณาจักรออฟฟิศสตูดิโอของผม เกือบทั้งชั้นเลย แล้วก็อีกชั้นหนึ่งก็เป็นบ้านของผมนะครับ แทบไม่เคยออกไปไหนเลย ทุกคนมาหาผมหมดเลยนะครับทำยังไง ไม่ว่าใหญ่โตแค่ไหนนี่คือจินตนาการผมไว้เรียบร้อยแล้วนะ ต้องใหญ่โตแค่ไหนต้องมาหานายบัณฑิตหมด โอ้โห เดี๋ยวนี้ดาราอะไรก็มาหาหมดแล้ว เพราะผมจินตนาการ แบบนี้มานะครับ แบบเคล็ดลับให้ทำยังไง นี่เดี๋ยวมาละ เดี๋ยวผมมีลูกศิษย์คนหนึ่งเพราะเคล็ดลับคือคำนี้ครับคำนี้ว่า content marketing content marketing ต่อไปนี้การตลาดหรือการขายมีอยู่แบบเดียวคือการตลาดแบบให้ความรู้ก่อนนะครับ การตลาดแบบให้ความรู้ก่อน ผมเคยสอนคอร์สนี้ คอร์สนี้เป็นคอร์สที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดนะครับได้สร้างลูกศิษย์ที่ดัง ๆ มาหลายคนแล้วนะครับ ผมมีลูกศิษย์คนหนึ่งนะครับ ที่เขาเป็นยอดนักขายคนหนึ่งแล้วก็เอาคอร์สนี้ไปแล้วก็มาเรียนมาเข้าคอร์สนี้แล้วก็เรียนคอร์สนี้ไปวันนี้เธอจะมาแบ่งปันความรู้นะครับ เธอชื่อขจีเข้ามาเลยครับขจี
ค่ะ สวัสดีค่ะขจีนะคะ เพจเทคนิคขายดี by ขจี Princess of Sales นะคะ ก็ คอนเทนต์ที่ได้จาก box set นี้นะคะ ก็คือว่าขายยังไงให้เหมือนไม่ขายนะคะ ที่อาจารย์สอนคือดีมากๆเลยก็คือว่าให้คนอยากซื้อของเราเองนะคะ อย่างของจีเนี่ยก็คือตอนแรกทำเพจที่เกี่ยวกับขายครีมนะคะ ครีมของตัวเองคือเคจีเซรั่มนะคะทำอย่างที่อาจารย์บอกทุกอย่างเลยก็คือให้ความรู้คนไปก่อนเกี่ยวกับการดูแลผิวหน้านะคะทำยังไงทาครีมยังไง essence เนื้อครีมแตกต่างกันยังไงนะคะ พอเราให้คนมากๆเข้าไปเนี่ย คนเขาจะรู้สึกว่าอยากซื้อกับคนที่เป็น expert เป็นกูรูนะคะตรงนี้สำคัญมากๆเลยแล้ว
อืมอืม
พอเราให้เขาไปมากๆเขาไม่รู้สึกว่าถูกขายอะค่ะ
อืม
พอวันมันจะมีกฎอย่างหนึ่งก็คือเรียกว่ากฎแห่งการตอบแทนนะคะ
อืม
พอเราเขาได้ความรู้จากเราเยอะๆปุ๊บเขาก็อยากจะตอบแทนเราพอเรามี
อืม
product ปั้งมาขายปุ๊บเนี่ยคือเขาต้องการซื้อเลย
บางทีเขาเรียกร้องเองด้วยซ้ำบางทีเขาบอกเมื่อไหร่จะมีของขายเขาเอาของมาขายหน่อยสิอยากซื้อแล้วใช่ไหม
ใช่เขา ใช่ค่ะเพราะว่าเราไม่ขายสักทีคือเราให้ความรู้สอนแต่งหน้าสอนเทคนิคของเขาไปก่อนนะคะจนจีพัฒนามาเริ่มเป็น
ก็เป็นอย่างนี้ อืม
partner กับโรงงานเครื่องสำอางนะคะ ก็ให้ความรู้ไปอีกสำหรับคนที่อยากมีแบรนด์เป็นของตัวเอง คนที่เปิดเพจแล้วไม่รู้ขายยังไง หรือบางคนที่เพิ่งเปิดเพจมาตอนแรกแล้วก็ hard sell อย่างเดียว แล้วมัน work ในช่วงแรกแล้วพอระยะต่อมาเนี่ยมันเหมือนกับทุกคนก็ทำเหมือนกันหมด
อืม อืม ใช่
แล้วมันเริ่มขายไม่ได้ค่ะ
ใช่ใช่ใช่มันไม่มีloyalty คนไม่มี loyal ไม่มีแบบ อะไรอะความจงรักภักดีเขาว่ามาดูใครคนอื่นถูกกว่าก็ไปละ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถูกค่ะทีนี้เราก็เลยเหมือนเปลี่ยนกลยุทธ์ให้กับลูกค้าของเราโดยการที่ให้เขาทำเพจเริ่มสอดแทรกเนื้อหา
อืม อืม
สาระความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นั้น
แต่ว่าประเด็นคืออย่างนี้ประเด็นคือทำคนส่วนใหญ่เนี่ยพอมีเพจเขาไม่รู้ทำไงที่จะให้เพจมัน เป็นที่รู้จักเป็นที่คือไงอ่ะการให้ความรู้มันไม่ใช่ให้ความรู้มั่วซั่วมันแบบมันต้องมีวิธีการเขียนต้องมีวิธีการปรับชื่อเพจให้มันโดน
ๆอืม ใช่ค่ะ
มีวิธีการที่จะถึงคนมีวิธีการคือถ้าคนรู้วิธีการต่างๆเหล่านี้เนี่ยว่าจุดจี้ใจเขาอยู่ตรงไหน
อืม
เขียนยังไงหัวข้อยังไงให้เขาเข้ามาดูของเราเพราะว่าคนคุณดูดิไปดูเพจของคนที่ให้ความรู้ถึงแม้ว่าให้ความรู้บางคนก็3ไลค์4ไลค์
ใช่
ไม่มีคอมเมนต์อะไรเงี้ยแต่มันมีวิธีนะครับมันทุกอย่างมันมีสูตรหมดนะครับแล้วสูตรเรานางเหล่านี้ผมสอนให้ลูกศิษย์ไปตั้งเยอะแล้วนะครับ
อืม อืม
หลายคนเนี่ยดังจากคอร์สนี้เลยคอร์สชื่อว่า Content Marketing เดี๋ยวเรามันอยู่ตรงไหนวะ
อ๋อนี่ค่ะอาจารย์สีทองอร่ามมากนะคะ
นี่แต่ มันคอร์สนี้เนี่ย มันเปลี่ยนชีวิตคนมาเยอะแล้วมีลูกศิษย์ดังๆจากคอร์สนี้ไปไม่ว่าจะเป็นรุ้ง Love Expert นะครับมาเข้าคอร์สนี้แล้วก็ มีใครอีก แบมนะครับแบมแล้วก็ขจีก็มาเรียน
อืมค่ะแบมใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะตรงนี้ work มากเจ๋งมากๆจริงค่ะ
โอเคถ้าสนใจก็คอร์สนี้ก็มีราคาพิเศษบ้าง
สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจ content marketing นะคะแล้วก็อยากจะประสบความสำเร็จในการทำเพจเหมือนกับพวกเรานะคะก็สามารถติดต่อมาได้เลยเพราะว่าอาจารย์ลดพิเศษเลยนะคะพิเศษสำหรับคลิปนี้นะคะก็คือ คอร์สนี้นะคะจาก 30,000 บาทลดเหลือ 19,000 บาทนะคะลดมากกว่า 30% เลยนะคะโอ้โหราคาพิเศษอย่างนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ
ก็ถ้าใครอยู่ต่างประเทศก็สามารถอันนี้เป็นเรียกว่า Grand Box Set นะครับข้างในก็มี12 DVD มี DVD กับ CD รวมกัน12แผ่นนะครับแล้วก็มีคู่มือเป็นหนังสือเป็นเล่มใหญ่ๆเลยนะครับสามารถเอาไปเรียนกันที่บ้านกี่รอบก็ได้นะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
บางคนก็ชอบเป็นอะไรที่จับต้องได้เรียกว่า Grand Box Set อย่างนี้แต่บางคนชอบอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยก็อาจจะเรียนเป็น
อืม ใช่
iSeminar ได้นะครับ iSeminar คือเรียนออนไลน์นะครับก็สะดวกสบายมากก็เป็นที่นิยมมากเลยครับตอนนี้ก็ได้ราคาพิเศษเช่นกันนะครับก็ลดไปอีก 2,000 บาทนะครับก็เหลือ 17,000 บาทนะครับสำหรับ iSeminar เรียนออนไลน์นะครับ
อืม
คอร์สนี้ผมบอกได้เลยเปลี่ยนชีวิตคนมามากมายแล้วนะครับคุณเรียนไปแล้วก็ทำตามคุณจะชีวิตง่ายๆชีวิตดีดีต่อไปนี้ไม่มีการโฆษณาอะไรอีกแล้วไม่มีการแบบทุ่มเงินโฆษณาโน่นนี่ content marketing อย่างเดียวนะครับถึงแม้คุณมีเพจ Facebook คุณจะจ่ายเงินแต่ถ้าคอนเทนต์คุณไม่ดีก็ไม่มีใครมาดูนะครับโอเคอ่ะเราก็มีแค่นี้นะครับแล้วถ้าใครอยากติดตามขจีก็ไปที่เพจ
เทคนิคขายดี by ขจี Princess of Sales ค่ะ
ที่นั่นก็มีเทคนิคขายดีนะครับอย่างชื่อที่บอกนะครับแล้วก็เธอก็เป็นเซลล์มาก่อนแล้วก็เป็นเซลล์ที่มีฝีมือเลยคนหนึ่งเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ เป็น ขอบคุณค่ะเออค่ะ
<laughs> โอเค อ่ะเราสองคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ